ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่ามาลี เธอสวยไม่เหมือนใครในหมู่บ้าน เพราะมาลีเกิดมาหน้าตาสวยงามราวกับนางฟ้า ผิวขาวใส ดวงตาเป็นประกาย ผมดำยาวสลวยราวกับสายไหม ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าถ้ามาลียิ้ม โลกก็เหมือนสว่างขึ้นมาทันที แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มหวานหวานนั้น เธอกลับมีชีวิตที่ยากจนลำบาก มาลีต้องช่วยแม่ทำไร่ทำนา เก็บผักไปขาย เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว แม้เหนื่อย แต่หัวใจของมาลีเต็มไปด้วยความหวัง และฝันว่าวันหนึ่ง ฉันจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ วันเวลาผ่านไป ขณะที่มาลีเดินไปตลาด เพื่อขายผัก อยู่ๆ ก็มีชายหนุ่มหน้าตาดี ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เขาชื่อธนกร เป็นชายหนุ่มเมืองกรุง ที่มาพักผ่อนกับญาติในหมู่บ้าน ธนกรเห็นมาลีครั้งแรก ก็ใจเต้นแรง รอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เจอคนที่พิเศษมาก ธนกรเดินเข้ามาทักทายด้วยท่าทางอ่อนโยน สวัสดีครับ คุณมาลี ขายผักเหรอครับ ผมขอซื้อหน่อยได้ไหม มาลียิ้มเขินๆ ได้ค่ะ คุณธนกร ช่วยเลือกผักที่สดๆ ได้เลยนะคะ จากวันนั้นทั้งสอง เริ่มคุยกันบ่อยขึ้น ธนกรเล่าเรื่องราวในเมืองกรุง มาลีเล่าเรื่องชีวิตในหมู่บ้าน ทั้งคู่เหมือนเจอโลกใหม่ที่สดใส เวลาผ่านไป รักของมาลีและธนกรเพิ่มขึ้นในใจของทั้งสอง จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน แม้ชีวิตจะยังลำบาก บ้านก็ยังจน แต่หัวใจของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง มาลีรู้ว่าชีวิตข้างหน้ายังไม่ง่าย แต่เธอพร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกันกับธนกร เพราะความรักทำให้ทุกอย่างดูสดใสขึ้น หลังแต่งงานทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกัน ชื่อน้องต้นน้ำ ชีวิตของมาลีและธนกรดูเหมือนว่าจะมีความสุขสมบูรณ์แบบ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ธนกรหนุ่มหน้าตาดีที่ดูอบอุ่นในตอนแรก กลับเผยนิสัยขี้เกียจออกมาเรื่อยๆ เขาชอบนอนดูทีวีทั้งวัน บางครั้งก็หายตัวไปเที่ยวกับเพื่อน โดยไม่บอกมาลี มาลีเหนื่อยกับงานบ้าน งานทำนา และยังต้องดูแลครอบครัวเป็นหลัก แต่ธนกรกลับไม่ยอมช่วยอะไร นานวันเข้า ความรักเริ่มหดหายไป ด้วยความเหนื่อยล้า แม่ของมาลีซึ่งเฝ้าดูทุกอย่างอยู่ใกล้ๆก็เริ่มไม่พอใจลูกเขยคนนี้ ลูกเขยฉันหน้าตาดี แต่นิสัยนี่มันแย่จริงๆนะ เธอมักจะพูดนินทาลูกเขยต่อหน้ามาลีบ่อยๆ มาลีรู้สึกอึดอัดใจและเริ่มทะเลาะกับธนกรบ่อยขึ้น แต่ธนกรกลับไม่สนใจความรู้สึกของเธอ นานเข้าทั้งคู่ก็ห่างเหินกันไป แม้จะเจอปัญหามากมาย แต่สิ่งเดียวที่ทั้งคู่ยังรักกันคือ ลูกชายตัวน้อยของพวกเขา น้องต้นน้ำ เด็กน้อยที่มีรอยยิ้มสดใส และดวงตาเหมือนมาลี วันหนึ่ง มาลีและธนกรก็ตัดสินใจแยกทางกัน เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุข และเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาลีพาลูกชายกลับมาอยู่กับแม่ แม่ของมาลีในตอนแรก ไม่อยากเลี้ยงน้องต้นน้ำ เพราะคิดว่าเป็นภาระ แต่เมื่อได้เห็นรอยยิ้มและความน่ารักของหลานชาย เธอก็เปลี่ยนใจและรับหน้าที่ดูแลน้องต้นน้ำอย่างเต็มใจ หลังจากเลิกรากับธนกร มาลีรู้ว่าชีวิตเธอจะต้องเปลี่ยนไปเพื่อความอยู่รอดและอนาคตของลูกชายตัวน้อย น้องต้นน้ำก็ยังเด็กมาก ด้วยความสวยและความสามารถ มาลีตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศเพื่อทำงานเป็นหมอนวดตามคำชักชวนของเพื่อน หวังว่าจะมีรายได้มากกว่าที่เคย แต่ชีวิตในต่างแดนไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด วันแรกๆ มาลีถูกเจ้านายหลอกให้ไปทำงานในสถานที่เงียบๆ ที่ไม่มีลูกค้า ไม่มีรายได้ แถมโดนดุว่า หากทำไม่ดีจะถูกไล่ออก มาลีเหนื่อยและท้อแท้ใจมาก เธอคิดถึงลูกชายและแม่ที่บ้าน อยากกลับบ้าน ใจจะขาด แต่ในใจลึกๆ มาลีมีความตั้งใจไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเธอหนีออกจากที่นั้น และไปขอทำงานที่ร้านหมอนวดแห่งใหม่ ซึ่งเจ้านายใจดี และเข้าใจเธอมาก ที่นี่ มาลีเริ่มต้นใหม่จริงๆ มีลูกค้าต่อคิว มารับบริการมากมาย บางคนชอบฝีมือและความอดทนของเธอ ทำให้มาลีรู้สึกมีความหวังอีกครั้ง สองเดือนแรก มาลียังไม่ได้ส่งเงินกลับบ้าน เพราะต้องเก็บเงินไว้ใช้ตัวเองก่อน แต่หลังจากนั้นทุกเดือนเธอส่งเงินกลับไป สามหมื่น บาท เพื่อช่วยแม่และลูกชาย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มาลีเริ่มกลายเป็นดาวเด่นของร้านนวดแห่งนั้น เธอทำงานด้วยความตั้งใจเต็มร้อย ไม่มีวันไหนที่เธอจะหยุดยิ้ม และมอบความอบอุ่นให้ลูกค้า ทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือคนแปลกหน้า ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มาลีนวดเก่งมาก มือเบา แถมยังใจดีอีกด้วย ร้านนวดที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นสถานที่ที่มีคนต่อคิว รอใช้บริการกันแน่นขนาด ลูกค้าประทับใจจนบอกต่อๆกันไป รายได้ของมาลีจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากเงินเดือนเล็กๆ กลายเป็นเงินเดือนที่เธอสามารถส่งกลับบ้านได้มากกว่าเดือนละ สามหมื่น บาท ทุกครั้งที่มาลีโอนเงินกลับบ้าน ความรู้สึกดีใจ และภูมิใจมาก แม่ของเธอที่บ้านก็น้ำตาไหลพราก เพราะดีใจที่หลานชายน้องต้นน้ำได้รับการดูแลอย่างดี มีข้าวกินดีๆ มีของเล่นใหม่ๆ และได้ไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ แต่ในหมู่บ้านที่เธอจากมากลับเต็มไปด้วยเสียงนินทา และเรื่องเล่าแบบเพี้ยนๆ เอ๊ะ นางมาลีไปทำงานอะไรที่ต่างประเทศ ถึงได้ส่งเงินมามากมาย ขนาดนี้นะ บางคนกระซิบกันว่า เห็นว่าไปขายตัวแน่ๆ แม้สาวสวยอย่างนั้น ใครจะไม่คิดล่ะ บางคนก็ขยันปาก นางไปเป็นเมียนายทุนต่างชาติแน่เลย ถึงได้ส่งเงินมามากมาย มาลีได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นจากญาติและเพื่อนบ้านบ้าง แต่เธอกลับหัวเราะเบาๆ พลางบอกกับตัวเองว่า ช่างเถอะ ถ้าคนอื่นจะพูดอะไร ก็ให้เขาพูดไป ฉันรู้ดีว่า ฉันทำอะไรอยู่ ทุกบาททุกสตางค์ที่เธอส่งกลับบ้าน คือหยาดเหงื่อแรงงานที่เธอทุ่มเท ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย หรือต้องโกหกใคร แม้ในใจจะเหนื่อยบ้าง เหงาบ้าง แต่ความรักในครอบครัวทำให้มาลียิ้มสู้ และก้าวต่อไปได้เสมอ เธอเชื่อมั่นว่าความอดทน ความตั้งใจ และความซื่อสัตย์จะนำพาชีวิตของเธอและครอบครัวไปสู่วันที่สดใส และมั่นคง ฉันทำเพื่อแม่ ทำเพื่อลูก และทำเพื่ออนาคตของตัวเอง มาลีพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจ ก่อนจะลุกขึ้นมา พร้อมรับวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่ไม่มีวันหมด หลังจากข่าวเรื่องมาลีส่งเงินกลับบ้าน เดือนละ สามหมื่น บาท แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ธนกรอดีตสามีที่เคยแยกย้ายไป ก็ได้ยินเสียงลือเสียงละว่างอย่างไม่ขาดสาย มาลีไปทำงานต่างประเทศ มีเงินเยอะขนาดนั้น คงไปขายตัวแน่ๆ นางไปเป็นเมียนายทุนต่างชาติแน่ๆ ธนกรได้ยินเรื่องนี้ก็เริ่มคิดว่ามีโอกาสอาจกลับมาอยู่ในมือเขาอีกครั้ง เขาจึงติดต่อมาลีผ่านโทรศัพท์และแชทในโซเชียลมีเดีย ด้วยหวังจะขอคืนดี และกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเก่า แต่ครั้งนี้ มาลีไม่เหมือนเดิม เธอจำได้ว่า ธนกรเป็นคนขี้เกียจไม่เคยช่วยอะไรครอบครัวเลย แม้จะยังไม่ลืม แต่ชีวิตต้องก้าวหน้าต่อไป มาลีตอบกลับข้อความด้วยความหนักแน่น และเย็นชา ฉันเหนื่อยกับอดีตแล้ว เราแยกทางกัน เพราะฉันไม่ทนกับนิสัยของคุณ ฉันมีชีวิตใหม่ มีลูก และแม่ที่ต้องดูแล ฉันไม่ต้องการให้คุณกลับมา ธนกรกลับไม่ยอมเลิกง่ายๆ เขาส่งข้อความและโทรมาด่ามาลี โดยพยายามทำลายชื่อเสียงเธอ อย่ามาทำเป็นคนดีไปได้ คนในหมู่บ้านเขารู้หมดแล้วว่า มึงไปทำอะไร ที่ต่างประเทศ ไปขายตัวนั่นแหละ แต่มาลีกลับใจเย็น และตอบกลับอย่างมั่นคง ถ้าคุณไม่รู้ความจริง อย่าพยายาม พูดให้คนอื่น เชื่อแบบไม่มีหลักฐาน ฉันทำงานหนักทุกวัน ส่งเงินกลับบ้าน ด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ใช่ด้วยวิธีที่คุณกล่าวหา ข้อความของมาลีทำให้ธนกรเงียบไป เขาไม่มีคำพูดจะด่าอีกต่อไป มาลีรู้ดีว่า เสียงนินทาและคำพูดแย่ๆ จะไม่มีวันหยุดเธอได้ เพราะเธอเดินทางมาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับ เวลาผ่านไปสิบปี มาลีไม่ใช่สาวน้อยบ้านนอกอีกต่อไป แต่เป็นหญิงสาวที่เข้มแข็ง และประสบความสำเร็จในต่างแดน ในร้านนวดที่เธอทำงาน มีลูกค้าประจำคนหนึ่งชื่อ ไมเคิล ชายหนุ่มชาวต่างชาติที่สุภาพและใจดี แม้ตอนแรกจะคุยกันแค่เรื่องนวด แต่ไมเคิลก็เริ่มสนใจชีวิตของมาลีมากขึ้นเรื่อยๆ มาลีครับ ผมรู้ว่าคุณทำงานหนักมาก ชีวิตที่นี่คงไม่ง่ายเลยใช่ไหม มาลีถอนหายใจ ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆยากมากเลย แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ สองคนเริ่มคุยกันทุกครั้งที่ไมเคิลมานวด บางครั้งก็แลกเปลี่ยนเรื่องครอบครัว วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งความฝันในอนาคต ผ่านไปหลายเดือน ไมเคิลและมาลีเริ่มสนิทกันมากขึ้น ไมเคิลชอบความตั้งใจและความอดทนของมาลี ส่วนมาลีก็รู้สึกว่าไมเคิลเป็นคนที่ไว้ใจได้และจริงใจ วันหนึ่ง ไมเคิลชวนมาลีไปทานข้าวนอกเวลางาน ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ คุณว่างวันเสาร์นี้ไหม มาลียิ้ม แล้วตอบว่า ว่างค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองเริ่มออกไปพบกันนอกเวลางาน เป็นมิตรภาพที่ค่อยๆเติบโตเป็นความรัก ผมชอบคุณจริงๆนะ ที่สู้ชีวิตมาได้ขนาดนี้ ผมอยากเป็นคนที่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น มาลียิ้มตอบ ขอบคุณค่ะ ฉันเองก็อยากมีคนที่เข้าใจและอยู่เคียงข้าง หลังจากแต่งงานกันได้สักพัก มาลีและไมเคิลใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ อย่างมีความสุข แต่ในใจของมาลีเอง เริ่มคิดถึงบ้านเกิดขึ้นทุกที โดยเฉพาะเมื่อลูกชายต้นน้ำโตขึ้น และเริ่มถามหาแม่กับยายที่บ้าน มาลีตัดสินใจพูดกับไมเคิล ที่รักคะ ฉันคิดถึงลูก และแม่ที่บ้านเกิดมากนะ ตอนนี้ต้นน้ำก็เริ่มโตแล้ว ฉันอยากให้พวกเขาได้รู้จักกับคุณ ไมเคิลยิ้ม ถ้านี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ ผมก็อยากไปด้วย อยากเห็นที่ที่คุณโตขึ้น และให้ต้นน้ำได้สัมผัสความรักของครอบครัว ทั้งคู่จึงตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิดของมาลี โดยไมเคิลช่วยวางแผนและเตรียมทุกอย่าง เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน บ้านเกิดของมาลียังคงอบอุ่นเหมือนเดิม แม่และต้นน้ำดีใจมาก ต้นน้ำได้พ่อใหม่ เขาวิ่งเล่นในทุ่งนาอย่างสนุกสนาน มาลีและไมเคิลร่วมมือกันเปิดร้านนวดเล็กๆ ในหมู่บ้าน พร้อมกับพัฒนาธุรกิจให้ทันสมัย และมีคุณภาพเพื่อให้ชาวบ้านได้มีทางเลือกดีๆ ในการดูแลสุขภาพ ชาวบ้านที่เคยนินทามาลีมาก่อน เริ่มเปลี่ยนท่าที และพูดคุยด้วยความเคารพ ยายบ้านข้างๆพูดว่า มาลีจ๋า แกนี่เก่งจริงนะ กลับมาพร้อมผัวใหม่ มาลียิ้ม ขอบคุณที่ชมค่ะยาย ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ เธอพูดอีกว่า อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้เคยล้ม เคยโดนดูถูก หรือเคยผิดพลาด เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่จุดเริ่มต้น แต่วัดกันที่เรากล้ากลับมายืนอย่างภาคภูมิ หรือเปล่า ฉันเองก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยล้มเหลว เคยร้องไห้กับหมอนทุกคืน แต่วันนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ได้ เพราะฉันไม่ยอมให้ความล้มเหลวในอดีต ขโมยอนาคตของฉันไป เธอพูด พร้อมหันไปมองไมเคิล สามีชาวต่างชาติ ที่ยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง พร้อมต้นน้ำที่กำลังเล่นกับยายอย่างสนุกสนาน ในสวนเล็กๆหน้าบ้าน บ้านหลังเก่าถูกปรับปรุงใหม่ กลายเป็นร้านนวดเล็กๆที่อบอุ่น มีลูกค้าแวะเวียนมาตลอด และมีเสียงหัวเราะแทนเสียงนินทา ชีวิตของมาลีไม่ใช่เทพนิยาย ไม่ได้ง่ายดาย เหมือนนิทาน แต่เป็นเรื่องจริงของผู้หญิง ธรรมดาคนหนึ่ง ที่เลือกจะไม่จมอยู่กับอดีต และลุกขึ้น เพื่อสร้างอนาคตที่เธอภูมิใจ เสียงลมพัดโชยเบาๆ ต้นไม้ไหวเอนของลมหัวใจ ก่อนมาลีจะพูดกับตัวเองเบาๆอีกครั้ง แค่เรากล้าฝัน และไม่หยุดเดิน ความสุขก็อยู่ไม่ไกลเกินที่จะเอื้อม